แน่นตรงมานี่กะทิลงไปสู่เหล่าไท้ไทยนอะนเลี้ยวซ้ายไปนี่กะทิกลับคืนสู่เมืองเซปอลออกเซนคอนกระสอนพุทธมีฐารแล้วก็ขึ้นไปสู่ลาวเหนือส้มยังนิสสม,มูว่ากินยังเฮาเลยอันนี้ปิงป้งนกดีเนาะปิ้งนกเนาะปีนกนกปีกหนึง่งแต่ก็มีตัวนี้ปิ้งตับไก่ว้วะนี่ตับไก่เอาปีกหนึง่งปงเท่าไดนี่ยอย่างนี้ใส่จานให้เด้อเด้อนี่อาหารหน้าเสิร์ฟเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยนี่มีข้าวเหนียวฮ้อนเ,เนี่ โดยมีตำมังหุ่งีมีปิ้งนกกระทาปิ้งกับไก่เนาะแล้วก็มีปีปลาดุกเนี่ยแล้วก็มีไข่ไข่ไขลวกเนาะแล้วก็มีปลาหมออึกอีกนี่อาหารทะเลเลยสองอันเนาะพี่น้องที่มาแวะพักในสมในท้ายหุ่งหนักกันเนาะเป็นลูกบ่มโหดปะนี่ห่างเขามั่อัน,นี้ปืน12.7สวัสดีทุกคนเนาะตอนนี้รับอยู่ที่ บ้านพักแห่งหนึ่งนนอยู่ที่เมืองน่องแขวงสมเรเขศนอกกับเมื่อคืนในหลักจากทีว่าไลาเ่เฮอไฟแล้วนอนไงหลังจากที่ว่าลอยกระทงไลเ่เฮอร์ไฟธรรมดาน้องๆอ,อยูที่หมู่บ้านน้องวิไลเมืองน่องแขวงสมเรเขศเนาะก็ได้กลับเข้ามาพักอยู่ดีบ้านพักแห่งนี้นะก็จ่ายค่าบ้านพักไปเอ่อเสนสองมันกีบแสนสามมันกีบทุกคนเยอันนี้เป็นห้องแอร์เนาะเป็นห้องแอร์ทุกคนเนี่ย เป็นห้องแอร์เนาะส่วนว่าห้องพั่มห้องพั่มนี่แสนกีบทุกคนเยเป็นเงินบาทกะร้อยแปดสิบบาทเนาะถ้าแม่นแสนซ้าก,กะสองร้อยบาททุกเมินดอลลรากะจะประมาณอยู่หกดอลลราเนาะเท่ากับหนึ่งแสนซ้าหรือว่าแสนสองเมื่อนกีบแสนกีบกัเท่ากับประมาณห้าดอลลราเนาะทุกคนเนาะก็เป็นราคาห้องพักที่ว่าหนา้าฟังเนาะ พอฟังพอพักทุกคนเลยการสำรับใครที่ว่าเดินทางมาเมืองนอนกก็เอาไปพักอยู่ในกระด้นนอนเดี๋ยวรัดกัษตรีเกียมโตไปกินข้าวเนาะตอนตนี้เวลาเข้าบุงเช้าแล้วทุกคนเลยแล้วกินข้าวเรียบร้อยแล้วกับังซีมาเก็บเครื่องเก็บของทุกคนเลยเก็บเครื่องเก็บของแล้วกับังซีเดินทางกลับไปยังซีโปนเพื่อไปหาเมื่อนี้น,นัดกับน้องมอมน้องบดาน้องมองมน้องน้ำแล้วก็น้องนี่เนาะว่าจะไปเยี่ยมยามเพิ่นว่า วิธีชีวิตของเพิ่นเป็นอย่างไดมืนอนีอ้เนาะเดี๋ยวเวลาจิออกไปหากินข้าวก่อนไปเบิ่งวานอาหารของเมืองนอกนี่สชิมียังแน่นเนาะทุกคนเนาะแต่ว่า,า้านมี้านึ่งเนาะเป็นข้าวราดหน้าบรัชกินมือค่ำวานนี้ราคาพวพังเนะะาะราคาแบบเป็นกระเองนะทักๆักเนาะแสนเอ้ยสามมือกีบสามสิบพันกีบเนาะราคาเริ่มตน 30, ้นสามมืนกีบหรือว่าสามมืกีบก็ได้เนาะสำหรับข้าวราดหน้าทุกคนเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งอาจจะพวก ปีกเพียงยางๆเนาะพ่อพ่อเกงเนาะมาอยู่ข้างน้องสิราคาประมาณเท่ายเนาะเดี๋ยวฮาไปกินข้าวรำกันเลยทุกคนเนียโอ้ดดแดดเลยทุกคนสบายดีตอนเช้าทุกคนโอ้บรรยากาศข้างนอกเนาะโคตรดีเลยแดดกำลังเจิดจ้าเลยคนฮาก็เศร้าตกเนาะทุกคนเนาะโอ้แถธนาเป็นระเบิดด้วฮะ โอ้ลูกบ่มทุกคนเลยสุดยอดสุดยอดเลยวเพิ่นเอามาโซไว้เนาะอันทำไมเนาะเดี๋ยวขออนุญาตาเครื่องไว้เบื้องหนึ่งเริเ่มออกเกินข้าวแล้วจะน้อยจะมาเก็บเครื่องฟาด้ทุกคนนี่อาวุธสงครามเนาะลงเหลือแต่สงครามนี่ประมาณนี้แหละทุกคนเลยฟาด้สุดยอดาคากอะไร เอามาุรัลากไว้นี่เอาไว้ให้แขกที่ว่ามาพักในบ้านพักเพิ่นนี่เนาะได้เบิ่งกันทุกคนเลยโอ้นี่นี่ลำกองมนเน็นบอเหล่าลำกองก็ตัวอันนี้แม่น12.7เนาะ12.7 12. 12.7มม,มนี่แหละจื้อแล้วจื้อได้แล้วทุกคนเลยตัวนี้เป็นลูกบุม อ๋อตัวนี้นี่ตัวนี้เป็นลูกบ่มขวดปลานี่หางของมันนี่มุนมัดนี่อ๋อโตโอ้ตัวนี้ตัวบรรัดยังน้อยนี่บรรัดเคยเก็บเอามาเฮ็ดอันนั้นคนตีอนี่โอ้อโตขัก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 โอ้ตัวนี้เป็นกระป๋างแล้วนี่ มันจะเป็นกระปาองสองอันมาทั้งในมันจะมีแต่ลูกอันบมบีน้อยอะนะทุกคนอืมตสองอันเนาะตัวนี้ก็มันแตกแล้วระเบิดแล้วแต่ว่าเขาเจ้าเก็บมาคืนเก็บมาประกอบเขาคืนเนาะตัวนี้เอาไปโซ่เนาะตัวนี้กับแม่นเนาะหลายหลีี่ป้าตสองสี่หกเจ็ดแปดอันเนะะาะพอทอ เอามาอยงไว้อยนนี่เนาะอยู่นาบันพักของเพื่อนเนาะเอาไว้ให้อ่าพี่น้องที่มาแวะพักในส้มได้ทายหูปนก,กันเนาะทุกคนเดี๋ยวมาเบิ่งทางหน้าอีกโอ้มีของดีเดอ้ออยู่บางนองนี่ทุกคนนี่นี่เดี๋ยวให้เบิ่งพาบรรยากาศทุกคนนะเป็นบรนพักสองซานในบันพักเพื่อนโอ้ตัอหน้าสินทางเลยนี่ ทางข้ามาสะดวกสบายเลยทุกคน,นเดี๋ยวเข้าอกไปกินข้าวน่กันเนาะบรรยากาศอยู่ที่เมืองนองวันวนี้ฝนบโตกแดดคักเลยปกติตอนบริัดมาว่ากันก็ฝนตกเลยนี่บัรบรลษัปลาลดไว้อยู่นี่ทุกคน,นเลเดี๋ยวเอารถจักก่อน พาทุกคนรอรอเบิ้งนี้เลยเนาะแคมนี่แคมเซ่นอนชอ,ออกไปใช้อาหารอาหารหมเลย ได้เลี้ยวขวาไปใช้แกงลีนนอกกับบาดาอู่บ้านวนเผ่าบางกอกเนะาะบ้านกับเพตรหัตถกรรมตำพุกท่อใหม่โอ้โอนี่แม่น้ำสายซีและน้องพี่น้องทุกคนเลยคุ้นค่ากันเลยวันนี้ฝนตกหนักเล๊ะโซนนี้นะกลางเดือนเฮ้ยทายเดือนเก่าแหละวันนี้วันที่สามสิบเดือนเก้าเนาะ่วนนี้เป็น่วงฤดู ย้ำฝนนองกลางฝนแล้วนี่เดือนเกลออกเียวเส้นทางนี้ก็จะชี้ตรงไปใส่วัดแล้ยนะทุกคนนี่วัดที่เอาบารัสพาทุกคนมาลอ,อยกระทงเนาะมาเบื้องบรรยากาศการลอยกระทง้มาขึ้นนี้เนาะกับการไล่เครือไฟทางเขาพ่นมาท่านได้เบื้องเนาะคลิปวีดโอนั้นกับย้อนกลับไปเบื้องไปเด้อคนน่ะอยู่คลิปก่อนหน้านี้เนาะ ก็มีบรรดาสาวๆคือน้องคัทน้องกี้น้องน้องจ้อยน้องไมวันเพิ่นพาไปรัดเองก็พารัดเองก็ได้พาทุกคนมาสุ่มบรรยากาศน้ำกลั่นเนะาะคลั่งรีบเดินนี่บรรยากาศแค่ม่น้ำสายเชลีลอนเส้นทางนี่นก็เหตุช็อตเล็ดใหม่ๆเนะาะเส้นทางลาดยางมาต่อ,อยได้ทุกคน,นโอ้โหบอกไปอีกนี่ มาณเกตโลยเมตรกับทีหอดวัดสำหรับทุกคนที่ว่ามาเที่ยวเมืองนอกเนาะมาเที่ยวห,หรือว่ามาเรียกมางานอยู่เมืองอนอกกับจากนครไกรสรพุทวิหารหรือว่าแขวงสรนเคศตกแขวงสรนเคศมานี่กับประมาณ260เนาะ250 60กิโลเมตรนี่แหละใช้เวลาในการเดินทางประมาณ4-5ชั่วโมงนี่แหละกับทีหอดประมาณนี้แหละนะ กิโลเมตรหรือว่านั่งรถเมย์มาค่ารถเมย์ก็ประมาณแสนห้าหมื่นกีบเนาะประมาณนั้นแหละเป็นเงินบาทก็ประมาณสองร้อยกว่าบาทเนาะแรงเด็ดเกินกาเลยทุกคนเลยแต่ว่ากาดเพราะท่านได้ร้อนเนาะตอนนี้ยังเศร้าอยู่นะเพราะท่นเดินสายไปในนเกระงงวงปลายตอนนี้ พี <łość> ่น้องท่านใดที่วันนั้นได้เบิกน้องชิวิโดตอนบาลัดเคยไปแถวบ้านบ้านตะเตี้ยบ้านชนเผาพี่น้องชนเผามังกรน้องบ้านขาตถกรรมการตั้มโมกช่อใหม่นะพย้อนกลับไปเบิงได้เด้อบาลัดไปตอนนาเล็กเนาะตอนนั้นอกอบรรยากาศดีเลยนะแถวแกงลีดแกงอร่อยนะ น้ำมันไปทุกคนออกที่แหกแล้วทุกคนนี้แน่ตรงมานี่ก็สซีลุ่งไปสู้ลาวไต้นะทุกคนนี่แวงสารวันจำปาซักอันตะปื้ซีกองและทุกคนนี่ลาวไต้เลี้ยวซ้ายนเนาะเลี้ยวซ้ายไปนี่ก็สีกลับขึ้นสู่เมืองเซปนออกเซนคอนกระสอนพอมีหารแล้วก็ออกขึ้นไปสู้ลาวเหนือ ลงกว่นี้ประมาณ36กิโลเมตรเลี้ยวขวากระซีออกใสยเวียดนามทุกคนเลยบรยรยากาศในยามสายๆเนาะไปทางนี้เลี้ยวขวาไปนี้ก็สิไปใสย,ยตลาดทุกคนเลยมื่อคืนเหนียวเวลารอบเบิ้งบรรยากาศเนาะแต่เอาบระเทศไทยาาให้ทุกคนได้เบิง้งบรรยากาศโคตรดีเลยเดี๋ยวเวลาพาทุกคนลอๆไปเบิ้งหาอาหารแถวนั้นเนาะาล่อบเบิ้งหาอาหารแดบเล่าๆอ่ะนะห้ามขายลาบขายยนะัง ขายพิ้งขายจีนนะครับเนาะเดี๋ยวซาเนี่ยก็สิเข้าใส่ตลาดยุควาน,นี่ก็สิไปใส่สำนักง,งานปกครองเมืองไปซื้อเนี่ยก็ทิ้ไปใส่เทศบาลคือกัน เ่เทนี้สีมีหามคาหลายเลยทุกคนนะโอ้ปั๊มน้ำมันมีสองปั๊มนะคนเนาะนี่เบื้องขวามเมื่อนี่ทีเป็นตลาดแต่เก้าเขาเคยใครคงอยู่คงกินเนาะเดี๋ยวนี้บรัสกับบรีเข้าไปจอบเบิง่ง จุดละเนาะจากขาเจ้ายัางขายอยู่จากบอกแค่น,นี้น่าจะสุดและเนาะอาหารอาหารเนาะยังคงครับอีกทุกคนเลยเป็นซีเนี่ยแค่น,นี้โอ้ภาพบรรยากาศโคตรดีลเลยมาเนี่ยข้าวเส้นข้าวเมืองนี่ก็เส้หลายข้าวเป็นเมืองสองคน เผาบรูเนาะเป็นเมืองผู้ด,ดอยเผ่าบ,าบรูรบ๋ความเปอรเซ็นสูงเนาะมนักทีหลายประชากรที่ว่าเป็นชนเผ่าบรูน mm ๋ hmm. ะน,นะแล้วก็มีชนเผ่าพุทธิ์เนาะแล้วก็ชนเผ่าเราเดิมคือเราล่มนะ mm hmm. ใส่อยู่หลายห,าย,หายแถวเทศบาลเรื่องอะไร mm hmm. แต่ก็ยังม่หลายสมมาิพี่น้องชนเผ่าบรู

คุ่งผู้โดยนึ่งเนะาะที่ว่าดาาน่าอยู่เนาะอากาศดีค่อนข้างดีได้แถวนี้เลยฤดูหนาวนี่โอ้ค่อนข้างหนาวหลายได้ทุกคนเลยอ้สบายดีเฮ้ห็นลาบเห็นยังวิ่งมาเนี้อ๋อบรัสีเนาะที่เดอ ปียงยางเนาะสุดลายเออเลยกิ่นยังเฮห่าเลยปียงหนึ่งเท่าไรปีงนกเลยอ,อ๋อเดี๋ยวเอาบปีงนกเนาะปีงนกปีงหนึ่งแล้วก็มีตัวนี้ปีงตับไก่วะนี่ตับเปลีตับไก่เอาปีงหน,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 นึ่งปีงทเท่าไรนี่อ๋อกินอยู่นี่เลยเลยยืนมีโตโอยู่วะยืนในี้ใส่จานให้เลยด้อยใครลูกมีขายจังไดงใครลูก หกแผนเนาะปลาดุกโตบักงหญ่เนาะคว้มกุ้มๆเลยน้ำมันเยิ้มเลย <c oughs> อันนี้ห่อสม้สมยังนีส้มหมูวะไอ้มม๋อส้มหมูเนาะดาเฮ้มาลองกินอยู่นี้แล้ลเฮานี่อาหารเราเสิร์ฟเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยนี่ มีขา้าวเหนียวห้อนๆไงเยบรลอยมีตำมังหุ่งมีปิ้งนกกระทาปิ้งตับไก่เนาะและ้วก,ก,ก็มีปีปลาดุกไงแล้วก็มีไข่ไข่ลวกเนาะแล้วก็มีปลาหมึกอีกนี่อาหารทะเลเลยมาเด้อทุกคนเดิอมากินขา้าวกัดเด้ออยู่ที่เมืองนองเมืองนองเมืองนองแขวงสมุทรเคตเด้อทุกคนเด้อที่บรรยากาศกำลังดีเลยตอนนี้ข้างนอกก็อากาศถือว่าปลอดโปร่งเนาะ พอมีฝนจังยาดเลยวันนี้สวบสดีไลน์มีเดดเนะาะถอดผ้าแจ่มใสทุกคนเลยกินข้าวลำกันเดอ้อการสนับสนุคลิปวิดีโอนี้ก็จะได้สิ้นสุดเทียงเท่านี้เดอ้อทุกคนเด้อฝากคนกดไลค์กดติดตามเดอ้ออ่าซอยเบื้องโฆษณาให้บรอดเด้อเพืญญ่อเป็นกำลังใจให้บาได,ด้เฮ็ดคลิปครั้งต่อไปเนะาะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอต่อไปเนาะคลิปวิดีโอนี้ลาทุกคนไปก่อนบา๊บายบาย